ข้อ 3 ครับจำนวนเต็ม 3 จำนวนเรียงกัน ถ้ากำลังสองของจำนวนที่น้อยที่สุด บวกด้วยผลคูณของ 2 จำนวนที่เหลือ เท่ากับ 67 แล้ว ผลคูณของจำนวน 3 จำนวนนั้นเป็นเท่าไหร่ A 60 B 120 C 210 D 336จำนวนเต็ม 3 จำนวนเรียงกัน ก็สมมุติว่าเป็น x x บวก 1 x บวก 2 ถูกไหมครับ เช่น 1 2 3 ก็ x เป็น 1 อันนี้เป็น 2 x บวก 2 ก็เป็น 3 นั่นเอง เขาบอกกำลังสองของจำนวนที่น้อยที่สุดคือ x กำลังสองนะครับ บวกด้วยผลคูณของ 2จำนวนที่เหลือ 2จำนวนที่เหลือคือ x บวก 1 กับ x บวก 2 ครับ ผลคูณของ 2จำนวนที่เหลือ x บวก 1 คูณด้วย x บวก 2 เท่ากับ 67 นะครับ อยากทราบผลคูณของทั้ง 3จำนวนนะครับ เราก็ต้องแก้สมการหาค่า x ออกมาที่เรามีสมการตรงนี้แล้วนะครับตรงนี้เรากระจายออกมาเลยครับเป็น x กำลังสองบวกด้วย x คูณด้วย x กำลังสองเป็น x กำลังสองครับ x คูณด้วย 2x เป็นx คูณด้วย 2 เป็น 2x 1 คูณด้วย x เป็น x และ 1 คูณด้วย 2 เป็น 2 ย้าย 67 มาลบนะครับจับเท่ากับ 0 จัดให้อยู่ในรูปทั่วไปครับ x กำลังสอง 2 ตัวบวกกันเป็น 2x กำลังสองนะครับ 2x บวกกับ x เป็น 3x นะครับ2ลบ67 เป็นลบ65 เท่ากับ 0แยกตัวประกอบนะครับ ถ้าลองแยกตัวประกอบดูจะพบว่า 2x แยกได้เป็น2x กำลังสองแยกเป็น 2x กับ x นะครับ ลบ65 แยกเป็น 13 กับลบ5ครับ คูณไขว้ลงมาเป็นลบ 10x คูณไขว้ขึ้นไปเป็น 13x บวกกันเป็น 3x พอดีดังนั้นตรงนี้แยกตัวประกอบได้เป็น 2x บวก 13 คูณกับ x ลบ5เท่ากับ0นะครับ ดังนั้น 2x บวก 13 เท่ากับ 0 หรือ x ลบ5เท่ากับ0นะครับ ดังนั้นจะได้ว่า 2x ลบเท่ากับลบ13 x เท่ากับลบ13ส่วน2หรือ x เท่ากับ 5 ทีนี้ x นะครับเป็นจำนวนเต็ม 3จำนวนเป็นจำนวนเต็มถูกไหมครับ ดังนั้น x ต้องเท่ากับ 5 อย่างเดียวถูกไหมครับ13ลบ13ส่วน2ใช้ไม่ได้ เมื่อ x เป็น5ครับ3จำนวนเรียงกันก็คือเป็น5นะครับแล้วก็6แล้วก็7ถูกไหมครับ5 6 7นั้นผลคูณครับ5คูณ6คูณ7นะครับ5คูณ6เป็น30 30คูณ7เป็น210ตอบข้อ C นะครับ ข้อนี้ก็สมมุติตัวแปรขึ้นมาแล้วก็แก้ปัญหาตามโจทย์ไปนะครับ
ขอพักเดี๋ยวนึงเนาะ